โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไป
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนะครับ
พร้อมกัน
ผมวัทธิกร หรุ่นศิริ ว่าที่ผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสายไหมครับ ขอเสียงทุกท่านอีกครั้งนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับเกียรติจากทางพรรคประชาธิปัตย์นะครับ และ พี่น้องประชาชนให้ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็น ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสายไหมนะครับ อย่างไรก็ตาม ขอฝาก วัทธิกร หรุ่นศิริไว้ด้วยนะครับ เขตสายไหม เลือกประชาธิปัตย์ทั้งคนทั้งพรรคครับ ขอบคุณครับ
หัวใจของเราต้องก้าว เช้าวันใหม่